พระคริสต์รมคำพีพระธรรมยูดายูดาบทที่หนึ่งการทักทายยูดาสผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์และเป็นน้องชายของยากอบเรียนคนทั้งหลายที่ได้รับการทรงเรียกผู้เป็นที่รักของพระเจ้าพระบิดาและได้รับการคุ้มครองรักษาไว้เพื่อพระเยซูคริสต์ขอพระเมตตาสันติสุข และความรักจงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้นเถิดการพิภากษาลงโทษผู้สอนเท็จท่านที่รักทั้งหลายข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเขียนถึงท่านเรื่องความรอดที่เรามีร่วมกันแต่ข้าพเจ้าเห็นว่าจำเป็นจะต้องเขียนวิงวอนท่านให้ต่อสู้เพื่อหลักความเชื่อที่ได้ทรงมอบให้กับพวกธรรมิกชนครั้งเดียวสำหรับตลอดไป เพราะว่าบางคนได้แอบแฝงเข้ามาในหมู่ท่านการลงโทษคนพวกนี้มีเขียนไว้นานแล้วพวกเขาเป็นคนอธรรมที่ถือเอาพระคุณของพระเจ้าของเรามาบิดเบือนเป็นช่องทางทำความชั่วช้าลามกและได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นเจ้านายและองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแต่องค์เดียวถึงพวกท่านจะรู้ข้อความเหล่านี้หมดแล้วข้าพระเจ้าก็ปรารถนาให้ท่านระลึกว่า แม้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วยชนชาติหนึ่งให้รอดพ้นจากแผ่นดินอียิปต์แต่ภายหลังก็ทรงทำลายคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อและพวกทูตสวรรค์ที่ไม่รักษาอำนาจครอบครองของตนเองแต่ละทิ้งถิ่นฐานของตนพระองค์ก็ทรงจองจำไว้ด้วยโซ่อันไม่รู้จักสลายในที่มืดจนกว่าจะถึงเวลาพิภากษาในวันยิ่งใหญ่นั้นสำหรับเมืองโสดมเมืองโกโมรา และเมืองต่างๆที่อยู่รอบๆนั้นก็เช่นเดียวกันได้ประพฤติผิดศีลธรรมทางเพศและมัวเมาในการวิตารานจึงเป็นตัวอย่างของการรับโทษในไฟนิรัน์ในทํานองเดียวกันพวกนักเพ้อฝันเหล่านี้ทำให้ตัวเป็นมนทินและปฏิเสธสิทธทิอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าและพูดลบหลู่เทวทูตผู้มีศักดิ์ศรีแม้แต่มีคาเอลหัวหน้าทูตสวรรค์ เมื่อโตเถียงกับมารเรื่องศพของโมเสสท่านเองก็ยังไม่บังอาจพูดลบหลู่มารเลยแต่พูดเพียงว่าให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดุว่าเจ้าเถิดแต่ว่าคนเหล่านี้พูดลบหลู่สิ่งที่เขาเองไม่เข้าใจและดังนั้นโดยสิ่งที่พวกเขารู้ตามสัญชาตญาณอย่างสัตว์ที่ไร้เหตุผลเขาจึงถูกทำลายวิบัติมีแก่พวกเขาเพราะเขาดำเนินตามทางของคาอิน และปล่อยตัวทำตามความผิดพลาดของบาลาอัมเพราะเห็นแก่ได้ฉะนั้นจึงพินาศไปอย่างกระบฏของโคราคนเหล่านี้เป็นพวกที่ทำให้งานเลี้ยงเชื่อมความรักสามัคคีของพวกท่านเสื่อมเสียไปขณะที่พวกเขาร่วมกินเลี้ยงกับพวกท่านโดยปราศจากความยำเกรงเขาเป็นผู้เลี้ยงแกะที่เลี้ยงแต่ตัวเองเป็นเมฆที่ไม่มีน้ำที่ถูกพัดลอยไปตามลม เป็นต้นไม้ที่ไร้ผลในฤดูที่ออกผลและตายมาสองหนแล้วเพราะถูกถอนออกทั้งรากเป็นคลื่นรุนแรงในทะเลที่ซัดฟองแห่งความบัดสีของตนเองขึ้นมาเป็นดวงดาวที่พลัดออกไปนอกวงโคจรความมืดมิดถูกสงวนไว้สำหรับพวกเขาตลอดการคนเหล่านี้แหละที่เอโนกซึ่งเป็นคนชั่วอายุที่เจ็ดนับจากอาดัมพยากรณ์ไว้ว่า นี่แน่องค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังเสด็จมาพร้อมกับผู้บริสุทธิ์ของพระองค์นับเป็นหมื่นมนเพื่อทำการพิพากษาทุกคนและเพื่อทำให้คนอาธรรมทุกคนสำนึกตัวถึงการอาธรรมทุกอย่างที่พวกเขาทำไปตามวิถีทางอาธรรมนั้นและสำนึกตัวถึงความหยาบช้าทั้งหมดที่คนบาปชั่วได้กล่าวร้ายต่อพระองค์คนเหล่านี้เป็นพวกช่างบน่นช่างติ ดำเนินชีวิตตามความปรารถนาชั่วของตัวเองและปากของพวกเขาคุยโวโอ้อวดและยกยอผู้อื่นเพื่อหวังประโยชน์ของตนคำตักเตือนและคำแนะนำแต่ว่าท่านที่รักทั้งหลายพึงระลึกถึงคำพยากรณ์ของพวกอัครทูตของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราท่านเหล่านั้นบอกท่านว่าในวาระสุดท้ายจะมีคนที่ชอบเยาะเย้ยเกิดขึ้น ที่ดำเนินชีวิตตามความปรารถนาชั่วของตัวเองคนเหล่านี้คือคนที่ก่อให้เกิดความแตกแยกหมกมุ่นอยู่ในโลกียวิสัยและปราศจากพระวิญญาณแต่ท่านที่รักทั้งหลายจงสร้างตัวของท่านขึ้นบนความเชื่ออันบริสุทธิ์ที่สุดของท่านและจงอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์จงรักษาตัวให้อยู่ในความรักของพระเจ้าขณะคอยให้พระเมตตาของพระเยซูคริส องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานำท่านไปสู่ชีวิตนิรันดร์และจงมีใจเมตตาคนที่ยังสงสัยอยู่จงช่วยคนให้รอดด้วยการฉุดเขาออกจากไฟและจงเมตตาผู้อื่นด้วยความยำเกรงพระเจ้าและจงรังเกียจแม้แต่เสื้อผ้าที่เปื่อเปื้อนด้วยกายที่เป็นมนทินคำถวายพระพรแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถปกป้องพวกท่านไม่ให้สะดุดล้ม และทรงตั้งพวกท่านอยู่เบื้องหน้าพระสิริของพระองค์โดยปราศจากตำหนิและมีความร่าเริงยินดีขอพระเกียรติความยิ่งใหญ่อนุภาพและสิทธิอำนาจจงมีแด่พระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งในอดีตการปัจจุบันการและในการต่อต่อไปเป็นนิดอาเมน